รู้อยู่แล้วว่าควรทำยังไงสินะ
หมายความว่าไง
ไปเถอะ โอโซนจะปลอดภัย
ตกใจหมดเลย
โอโซนรู้ เดย์มีเรื่องคิดอยู่ข้างในเยอะเลย
แสนรู้จริงๆนะเราเนี่ยไม่ต้องคิดอะไรเยอะแล้วไปนอนรอไปเดี๋ยวน้องรีบออกไปมาเร็วแสนรู้มานอนได้ละ
ดีดี
อ่ะเชิญพี่โอโซนครับ
เอ้ยอันนี้โอโซนเอาไว้เอาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ นี่ อันนี้โอ้ย
น้องจะพยายามคิดให้ออกนะว่าพรุ่งนี้ต้องทำยังไงอะแต่ว่าพี่โอโซนจะต้องปลอดภัยที่สุด
โอโอโซน โอโซน โอโซนขอพูด
อืม
พูด
ว่ามาสิ
ถ้าพรุ่งนี้โอโซนเดทเอ้ย
ไม่พี่โอโซน
โอโซนจะบอกว่าไม่ใช่ความผิดเดย์นะ เดย์เดย์ดูแลโอโซนดีมาก โอโซนขอบคุณเดย์มากๆนะ ถ้าสมมุติโอโซนเป็นอะไรไป เดย์ห้ามลงโทษตัวเองนะ มันไม่ใช่ความผิดเดย์ เดย์ทำดีที่สุดแล้ว โอโซน โอโซน โอโซนรักเดย์นะ
น้องก็รักพี่โอโซนมากเหมือนกัน ถ้าเกิดตายแทนได้ น้องคงยอมตายแทนไปแล้ว
ไม่เอา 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 อยู่ อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน